เฮ้ยทุกคนเห็นอะไรไหม อาร์ พี สามคนอยู่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ เฮ้ยแล้วแบบเขากดมาสามคนผมกดมาคนเดียวแล้วแบบเขาคงแบบขอเกมได้ก็ดีอ่ะเชื่อเขาคงแบบว่าเฮ้ยไอ้นู่น อาร์ พี นนท์นี่หว่าโดนตบแน่เกมนี้โดนตบแน่ๆ ทำไมเดี๋ยวนี้ออฟเราชอบเอาตัวอะไรแปลกๆไปออฟอะ ดีค่ะพี่นนท์
Those with brains don't often use them.
ปกติทาจิเขาเอาไปออฟกันนะเนี่ยเอ้ยเอาไปโรมนี่ไม่ได้ไปเอาไปออฟ
What a shame.
แต่เกมนี้จะแปลกๆหน่อยเอาทาจิไปออฟไม่รู้จะเขาจะเล่นได้หรือเปล่านะ ดึงมานี่ อือหืออิกกี้น่ารำคาญ เป็นตัวที่แบบว่าน่าจะล้วงลำบากอยู่นะถ้าจะเล่นอ่ะ มันมี skill สองผลักไปได้ไกลเลย เดี๋ยวไปเล่นกับเลนบนเลยดีกว่า ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่านะป่าเรายังไม่ได้ฟ้าเลย มาเดี๋ยวเปิดเลยมา เล่นได้นะถ้าตามนี่ได้เลย มาแล้วโอ้โหยกโอ้โห double ยก โดนแล้วโอ้โห ตัวเกมโดนสี่ตัวโอ้โห อันนี้ มีตัวอะไรอยู่ในป่า เล่นแนวซ้ายได้นะ
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเล่นกันอีกแล้ววะโอ้โห มันอยู่นึกว่าอยู่ตัวเดียวเข้าไปนี่เต็มเลยอะโอ้โห บอกแล้วเกมนี้ผมโดนเล่นแล้ว เอาอีกกี่เอามาไหมเอาอย่างนี้โดนเลย ได้เนี่ยเรนดอร์อืมไม่ได้ว่ะสปินหนีไปละ เอาตอโร่อย่างนี้ตายเนี่ย ตายแล้วอย่างนี้ตายแล้ว ถ้า combo กับวิลล่าน่าจะได้อยู่นะ ให้แบบวิลล่ามา stun แล้วแบบเราเข้าไป ใส่กับมันเลย เอาอย่างนี้ได้บัสดิได้ โอ้โหไม่ตายนิดเดียวเอง โอ้โหเหลือไว้ทำไมวะนิดเดียวมันไม่ตายอะไรเว้ย ต้นเกมของโดนไปศูนย์สามไปเนี่ย อย่านะมาทำไมเฮ้ย โอ้โหมาเก็บเลือดหลังป้อมอะไรเนี่ยทะลึ่งละ
I often have scarlet
มันหน้ามันหน้าใส่มากเลยเนี่ยตัวรัวเอาอย่างนี้ใส่ดิ ตายตายไม่ตายว่ะ เดี๋ยวนิดเดียวเอง ตายตายแล้วอย่างนี้ตายแล้ว ตายอย่างนี้โดน ถ้าได้โตโร่ได้นะ ดึงมานี่ ตายตายนี่โดนเล่นไปเยอะขอคืนมั่ง อย่างนี้เอาล่างได้เนี่ย ไม่มีใครช่วยนะ
Nope.
ใส่ดิใส่ดิโอ้โหไม่โดนล่ะ กระโดดนี่ใส่ต่อได้เลยเนี่ย
Those with brains
เฮ้ยอย่านะอย่าทะลึ่งมาล้านนะฮะ ตีเรื่องงานจะมาล้าเฉยเลย สลับเลยเลยดีกว่า เดี๋ยวไปเล่นกับอะไรเลย เฮ้ยอย่าเล่นกับบัสดิเอาเล่นงี้ก็เล่นนี่ เล่นนี่ โอ้โหเอลสูเอลสูยังยิงไม่เข้าอ่ะตรงเกมบัสยังถึกเลย เฮ้ยอิกกี้โอ้โหจะกลับบ้าน โอเคมาช้าก็ไม่ต้องเอาเอลสูเคลียร์ก่อนไปเลย ตายตายแล้ว ถึกเกิน
Scarlet dreams.
ได้เนี่ยอย่างงี้บัตได้อยู่ ตายตายแล้ว โดนไปดี ต้องเกณฑ์เลยมาเยอะต้องต้องเอาคืนหนักๆต้องแบบจัดหนักจัดเต็ม ดันได้นะ
Nope.
เอ้ยโหควิดหนีไปก่อน เข้ามาตายละมีตัวอะไรผ่านที่ตายอ่ะ เจอเขาบอกแบบ วิล่าวิลลิสตาย
Hi.
อ่ะแล้วทอนะ ทอนะเฮ้ยโอ้โหวิล่าไม่ตามอ่ะมีตัวตามหลังมาอยู่ อ๋อดันไม่ได้ โตโร่มึงปิดป้อมไป ไหนโตโร่เขาปิดป้อมไปแล้วเดี๋ยวผมน่าจะเล่นบนได้อยู่นะ เล่นได้เล่นได้ ตายตายโตโร่ตายตายแล้วนี่ หาป้อมอีก เฮ้ยเอลสุไม่ดันป้อมแล้วซูมทำไม อุตส่าห์แทงแทงคีบไปนะมันยังจะซูมอีก เลนล่างนัวจัดวะบัตอ้าวปิดบัตได้อย่างงี้ บัตตายเนี่ย โดนดี ขอคืนอย่างนี้จะขอคืน โอ้ยเอ็นดอโดนว่ะ เกือบเกือบแล้วเกือบตายละ ดึงอือหือไม่ได้ว่ะ ติดก่อยงั้นได้อีกกี้ไปละ เสีย dark ฟรีเลยโอเค แต่ก็ไม่เป็นไรก็
For a living.
ดักกับบิล่านี่ตัว combo ที่ตายตายได้เลยเนี่ย ปิดได้อยู่ รวบสองโอ้โหไม่ได้ว่ะ เข้าดิอือหือไม่ได้อ่ะเข้าลึกเกินไปไม่ได้ ไม่มีใครตาม เดี๋ยวรอก่อนรอ รอ skill พร้อมเล่นแป๊บ
Life is a battle.
โอเคมาอยู่อันนี้ดักดักเล่นได้เลยเอ็กกี้ตายเนี่ยดูนะ นี่โดนดิ
Um.
เปิดดิงี้ใส่ดิ เอาดิวัดโดนดิไปไหนอะสวยทาจิสวย เรียบ เดินมานี่ตายอย่างนี้ตายไม่ต้องดิเอาแข่งทำไมแข่งทำไมแข่งทำไมเรานี่โดนดิ อย่างนี้เราเอากันไหมอะ เอ้ยโอ้โหปั๊มตีด้วย ไม่มีล้างว่ะ ดึงมานี่ตายดิมาอ่ะมาดิ สวยโอ้โหไม่ได้ไม่ได้จะเป็นหนีไปแล้ว อันนี้เราดันได้ทุกดันได้ทุกเลนเลยเนี่ยเหลือไว้ทำไมวะเนี่ย ไม่ได้เข้าเข้าไม่ได้อือจ่าย skill ไม่โดนอีก ผมว่าไปเอามังกรก่อนดีกว่าจะได้ง่ายกว่านี้เยอะเลย ต้นเกมนี้ผมโดนเล่นไปสามตัวเลยเนี่ยหลังๆนี้ไม่โดนละ
I often have scarlet dreams that are full of
แฮมโตโร่ เล่นหรือเปล่า อย่างนี้ทอนเขาสไลด์ไปแล้วเล่นหลังได้เลย เดินมานี่โอ้โหโดนผลักอีก มานี่โอ้โหไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ได้ได้แรงเกินโดนตัวอะไรไม่รู้ตัวทอนยิงอย่างแรงเลย อย่างนี้เข้าได้เนี่ย อ้าวบัตเรียบร้อย อ๋อเอเลนดอร์เข้าเข้าลึกเกิน เดี๋ยวผมรอเมียติดเล่นก่อนน่าจะเล่นได้อยู่
I kill for a living.
ป้อมมันเหลือทำไมไม่ได้เหลือแค่นี้ ดันแตกก็ได้เนี่ย เฮ้ยโอ้โหเอลสูโดนมา ไปทำไหมเนี่ย แจ๋ว เอาโตโร่ตายอย่างนี้ตาย ไปไหนแล้วจะไปไหน เอาทอนโดนอีกตัวหนึ่ง ตายไม่รอดไม่รอดหนีทำไมเรานี่เรียบร้อย เอาสวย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 ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย โอ้โห เกือบตาย เฮ้ย โอ้โห เอเลนดอร์ สวยจัดเลย สเต็ปได้ว่ะ เอเลนดอร์ เอาอย่างนี้บัตตาย ตาย ตาย เต้เกิดมาทำไม เกิดมาก็ตาย คิดจะหนึ่งรุมสามอย่างนั้นเหรอ คิดผิดแล้ว อืม อันดับหนึ่ง
I will stop at nothing.
ถึงต้นเกมจะแจกไปเยอะหน่อยแต่ว่า late game ก็เล่นได้อยู่ โอ้ ไอริเม็ดส้ม โอเคนะครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับมาทำการ solo rank ในที่ สามสิบ ดาวกันนะครับ ก็สำหรับเกมนี้ได้มาเจอกัน อาร์ พี ก็ตั้ง สาม คนเลยก็เจอแบบต้นเกมนี่โดนใส่ยับเลยแต่ late game นี่ผมก็สวนขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ยังไงนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ